ในวิดีโอนี้ก็จะมาเก็บรายละเอียดนะครับ สิ่งที่ผ่านเลยไปนะครับ ก็คือคำสั่ง update delete orderby distinct นะครับ ไอ้พวกนี้เนี่ยใช้บ่อยแน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนเวลาเราเขียนโปรแกรมเนี่ย เราจะต้องทำการ update นะครับ ก็คือเปลี่ยนแปลงสถานะ คำสั่งซื้อหรือว่าอะไรบางอย่างนะ เปลี่ยนแปลงราคาอะไรจีปาถะนะครับ ลบด้วยนะครับ delete เนี่ยใช้บ่อยนะครับ เนี่ยสองตัวนี้ใช้บ่อยมาก นะครับ ลบนะครับ อันนี้ลบ แล้วก็ orderby นะครับ orderby ก็จะเป็นส่วนของการเรียงตามนะครับ เรียงตาม field ไหน เรียงตามมากไปน้อย น้อยไปมากนะครับ ถ้าน้อยไปมากก็จะเป็น ASC นะครับ ถ้ามากไปน้อย DESC สองอันนี้คืออะไรครับ สองอันนี้คือ ascending แล้วก็ descending ไม่แน่ใจว่าใน ตัวนี้ ก็มีเหมือนกัน เห็นไหมครับเนี่ยคำเต็มของมันนะครับ ascending นะครับ มันเป็นในเรื่องของการจัดเรียงนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ distinct distinct นี่ก็จะเป็นการ แยกต่างหากนะครับ ก็คือว่าอันไหนที่ซ้ำกันเนี่ยจะไม่เอามานะครับ จะเอามาเฉพาะ ที่จะเอามานะครับ ก็คือเอามาหมดเนี่ยถ้าไหนซ้ำก็จะไม่เอามานะครับ เดี๋ยวเรามา ลองทดสอบดูนะครับ สำหรับการ update ก่อนเลยนะครับ ไปที่ localhost เลยแล้วก็ php myadmin โอเคครับ ล็อกอินเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ จะไปที่ ที่ผมได้สร้างขึ้นมา ในวิดีโอก่อนหน้านี้ก็จะเป็น testdb นะครับ มี field ข้างใน มี ฐานข้อมูลในฐานข้อมูลนี้นะครับ มีทั้งหมด2 table นะครับ ก็คือ product ครับ กับ product category นะครับ เดี๋ยวผมจะหา update นะครับ update เดี๋ยวผมจะ update เป็นราคาแล้วกันนะครับ สืบเนื่องจากว่าCPU หมายเลข3เนี่ยนะครับ ก็คือ CPU สมพรนะครับ เราอยากจะ update ราคาครับ เนื่องจากมันแพงไปนะครับ ตัวนี้ขายไม่ค่อยออกนะครับ เราจะ update เป็นแค่ 1,400 นะครับ เราจะเขียนคำสั่ง ว่ายังไงครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เราเปิด editor ขึ้นมาสักตัวนะเอาไว้ช่วยเรา ให้เขียนเห็นง่ายๆนะครับ update นะครับเริ่มต้นเลย update ชื่อตารางว่า product นะครับ แล้ว update อะไรนะครับ update อะไร set ชื่อ field ครับ p price เท่ากับ 1,400 Where p id เท่ากับ 3 นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน ถูกไหม3ถูกต้องนะครับ ถ้าคำสั่งนี้ถูกต้องนะครับ ที่เราจะไปรันเนี่ย ตัวนี้นะครับ จากราคา 1,500 ก็จะเหลือแค่ 1,400 เหมือนเดิมครับ เข้าไปที่ SQL แล้วก็วางคำสั่งลงไป แล้วก็ลงมือครับ เห็นไหมครับ ถ้าถูกต้องเนี่ย ก็จะเขียนว่าแถวมีผล1นะครับ ก็คือมีผลก็1 record นะครับ เราก็เปิดดู ปึ๊บ เห็นไหมครับ 1,400 เรียบร้อย ครับคำสั่งก็ไม่ยากนะครับ เปลี่ยน ให้เกิด highlight syntax เห็นไหมครับ คำสั่ง update นะครับ แล้วก็ชื่อ table นะครับ แล้วก็ไป set ตัว field นะครับ ให้มีค่ามันเท่าไหร่นะครับ where เนี่ยสำคัญนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ใส่ where เนี่ย มันจะมีผลกับทุก field นะครับ คือทุก field เนี่ยที่เราเห็นไพ่ต่างๆนานากันเนี่ย จะกลายเป็น1,400ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องอันตรายมาก ซึ่งผมขอแนะนำให้ใส่ limit ไปด้วยนะครับ limit เท่ากับ1อย่างนี้นะครับ คำสั่งนี้ก็จะช่วยให้ มีผลแค่1 record เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวลองไปรันดูนะครับ ว่าใช้ได้จริงหรือเปล่า limit 1อย่างนี้ หรือเปล่า ถูก เดี๋ยวผมลอง update คืนนะครับ มันไม่มีผล ถูกต้องนะครับ limit ไม่มีเท่ากับนะครับ เดี๋ยวผม update เป็นเท่าเดิม 1,400 นะครับ <coughs> ต่อไปนะครับก็จะเป็น คำสั่ง delete นะครับ delete เดี๋ยวผมลอง ดูก่อนนะครับ จะเอาอะไรออกไปดีนะครับ ปรากฏว่า ตอนนี้นะครับ รู้สึกว่าเหมือนกับว่า ทาง บริษัทผลิต CPU นะครับ ก็จะไม่ผลิต Core i3 แล้วนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า Core i3 เนี่ยคนไม่ค่อยนิยมนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องไม่จริงนะครับ อันนี้ผมสมมติขึ้น สมมตินะครับ สมมติว่าราคา i5 กับ i3 นี่ราคาไล่เลี่ยกันมากนะครับ ต่างกัน ไม่กี่สิบบาทนะครับ สมมตินะครับ ก็ i3 เนี่ยก็จะลดความนิยม แล้วทางร้านเนี่ยก็จะไม่สต็อกสินค้านี้แล้ว นะครับ แล้วผมก็จะเขียนคำสั่งไป delete นะครับ delete ชื่อ table นะครับ ชื่อ table product แล้วก็ where นะครับ p id เท่ากับเท่าไหร่เราก็ไปดูนะครับ เท่ากับ 1 นะครับ โดยตัวนี้นะครับ ถ้า field เป็น integer เนี่ย จะคือจะไม่ต้องใส่ครอบก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวก character ก็ถ้าเป็นพวก char นะครับ ต้องใส่ครอบนะครับ ใส่ครอบตัวนี้ ซึ่งตัวนี้เป็น int ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวยืนยันนะครับว่า เนี่ยครับ delete นะครับ ต้องการ delete จริงเปล่านะครับก็จริงแล้วก็กดใช่นะครับ delete product อ๋อ error นะครับ where pid equal 1เดี๋ยวผมลองใส่ single quote เข้าไปไม่ได้ครับ เดี๋ยวนะน่าจะมีอะไรผิดสักอย่าง ตรงนี้นะครับ ลืมใส่นะครับ delete from product นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องที่โปรแกรมเมอร์ไม่ได้ใช้นานๆนะครับ อาจจะมีลืมกันบ้างนะครับ ซึ่งพวกคำสั่ง delete นี่ส่วนมากก็จะมาใช้กันแต่ในให้ตัวอันนี้เจนให้ก็ได้นะครับ ซึ่งมันจะมีคำสั่งให้ก๊อปอยู่นะ เรา delete from นะครับ delete from product แล้วก็ where pid เท่ากับ 1 นะครับ ตึ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะถูกลบ จะบอกว่าค่าคำสั่งถูกนะครับ ก็จะบอกว่าแถวที่ถูกลบ 1 นะครับ ลบไปแค่ 1 เดียวนะครับ เราก็มาดูนะครับ เห็นไหมครับ หายไปแล้วนะครับ CPU Core i3 ของเรานะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นคำสั่งเกี่ยวกับ orderby นะครับ orderby อันนี้ง่ายมากนะครับ แล้วก็ select ดาว from product orderby p id นะครับ asc นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเรียงตาม ซึ่งมันเรียงอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ <coughs> ซึ่งถ้าเราไม่ใส่นะค่า default มันก็คือ ASC นะครับ เรียงแบบน้อยไปมาก แต่อีกตัวนะครับ DESC ตัวนี้จะเป็นจากมากไปน้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ DESC นะครับ ดูผลนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี 5 4 3 2 เห็นไหมครับ ง่ายมากเลยนะครับ ตัวสุดท้าย distinct นะครับ distinct นี่ก็จะใช้ในกรณีที่เจอ table ที่มีข้อมูลซ้ำๆกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไป distinct ตาราง cat เอาไม่ดีกว่า เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าจะ distinct อะไรดี เอาเป็น distinct PCID แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมีซ้ำกันอย่างละหนึ่งเห็นไหมครับ ถ้าผม distinct เนี่ยก็จะมาแค่อย่างเดียว ซึ่งมันก็จะเอาตัวที่อยู่ใกล้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ distinct distinct เนี่ยต้องใส่ชื่อ field ไว้ด้วยนะครับ ก็จะเป็น PCID ครับ แล้วก็เห็นไหมครับ มันก็จะเอามาแค่สิ่งที่มีนะครับ ถ้าสมมติผมใส่ 3 เข้าไป มันก็จะมานะครับ ถ้าใส่ 3 ไปอีก 2 ตัวก็จะมาแค่ 1 2 3 นะครับ ตัวที่ซ้ำไม่เอานะครับ ก็หมดแล้วครับสำหรับคำสั่งพวกจิปาถะนะครับ พวก update delete orderby distinct นะครับ